จ้าสาวสวัสดีนะคะทุกท่านสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านแป้งพลัดถิ่น Channel นะคะเมื่อนี้เก็บบรรยากาศในร้านอาหารที่เราทำเนาะวันนี้มีบุฟเฟ่นะคะ วันนี้เนาะ เมื่อนี้มีบุฟเฟ่อาหารตามสั่งเนาะ พี่น้องชาวไทยมา เยี่ยมยามมาอุดหนุนมาพักที่รีสอร์ทน้องเคียวริเวอร์ไซด์นะคะ วันนี้คึกคื้นมากเลยค่ะ บรรยากาศในวันตอนเช้านะคะ อาหารการกิน มีหมากไม้มีหลาย ๆ อย่างค่ะ เดี๋ยวเอาจานนอนให้เกินมาให้กระเจ้า มันหมออันนี้หมออันนี้ลอก อันนี้ลอก หมออันนี้ลอก วันนี้เห็ดไข่ดาวพี่น้อง อ๋อไข่ดาวเอาจานมาเลย ไข่ดาว เอาจานให้ด้วยนะ ทำแพนเค้กค่ะพี่น้อง ทำแพนเค้ก ยาวพริกให้เอื้อนหน่อยนะ ไปถ่ายคลิป ตอนนี้ทำแพนเค้กเนาะ สีมือน้องทรายอันนี้ แบบนี้เลย แพนเค้กพี่น้อง ทำเค้กเนาะ กะปิมัน อันนี้เขาจะมีโจ๊กเนาะ วันนี้ทำโจ๊ก แล้วก็มีเครื่องปรุงพี่น้อง เครื่องปรุง ยาวปิดให้เอื้อนเนี่ยเหรอ แยม แล้วก็กล้วย แล้วก็อาหารของหวานเนาะ จะมีสับปะรด และก้อน นี่เนาะ วันนี้แขกลูกค้าออกไปเบิดแล้วจ้ะพี่น้อง ลูกค้าออกไปเบิดแล้ว เอาออกใส่จานให้เอื้อนิดแหน่เด้อ อันนี้จะโซนประเภทน้ำ แล้วก็เครื่องดื่มโอเรนจ์เนาะ อันนี้โซนกาแฟพี่น้อง โซนกาแฟ กาแฟปากซ่อง กาแฟลาวเลยจ้ะ อันนั้นแม่ครัวเนาะ แม่ครัว อาหารเฮาก็วันนี้บ่ได้ทำหยังหลายเนาะ แป้งทำข้าวผัด แล้วก็ข้าวต้ม โทสต์เนาะ อันนี้หมดแล้ว <laughs> นี่หมดแล้ว กับจีนะ ตอนเช้าๆ เย็นๆ กินข้าวนำกันเด้อ แล้วแล้วเนาะ มื้อนี้แขก 15 ห้องเต็ม ประมาณ 40 ปลายคนเต็มแล้วเนาะ แป้งกะสิได้แล้วแล้วภารกิจไปอีกขั้นหนึ่งเนาะ ยังอีกขั้นต่อไป มอง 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 อยากกินข้าวแล้ว มอง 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 มานี่ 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 มอง มอง มาไว้ บ่มาอีก แล้วได้อันนี้ แล้ว แล้ว อันนั้นได้คลิป กินเลย มา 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 อย่างตัวนี้ มาพี่ มาพี่ มา อันนี้ มาไว้ เออ อยากก็มาแหละ มอง มอง มอง
เขาเปียกเอาเรือเป็นเด็ก
เรือพี่น้อง เรือของชาวบ้านเนาะ จะออกมาซื้อของอีกฟากหนึ่งเนาะ เพราะว่าหนทางทางนี้มันฝนตก มันก็อาจจะบ่ดีปานใด มันบ่ หนทางเริ่มต้นป่าไม้ใบหญ้า ถนนหนทางมันเป่เพเนาะ เพิ่นก็เลยใช้ทางเรือจ้ะ
อันนี้เราเห็นผู้มากแขกไก่มันต้องประสานให้เป็นผู้แขกเจ้าเขาเป็นไปบ่ได้
อันนี้ละเวลาก็ 8 โมงเช้าเนี่ยนะคะพี่น้อง หมอกยังคลุ้มเลย 8 โมงเช้าแล้ว หมอกยังคลุ้มเลยค่ะ ตอนนี้หมอกยังครึ้มๆ เลยค่ะ 8 โมง 9 โมงเช้าเนี่ย หมอกยังครึ้มเลย นี่จะเป็นตัวหนองเขียวริเวอร์ไซด์เนาะ จะป่าไม้คลุ้มกันเลยพี่น้อง หมอกครึ้มเลยพี่น้อง ใครจะมาเที่ยวได้นะพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับเนาะ อากาศดี บรรยากาศสดชื่นมาก ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อที่เข้ามาติดตามชมช่องแป้งพลัดถิ่น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้แป้งเด้อ เพื่อบ่ผิดพลาดใหม่ๆ เนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจ บ่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ FC ทุกท่านที่เข้ารับชมเนาะ ขอบคุณหลายๆ เนาะ อาจจะไปช้านี่ก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ช่วงนี้ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดี สบายดีจ้ะ บ๊ายบาย